เตรียมตัวเตรียมตัวลามี่ลามี่เอามา
นี่
ใช่ครับ สามป้าย มันทัดล่างครับคราวนี้ คราวนี้รวมกันนะ เอามา
อืม
สาม สอง อ้าวผิดซะแล้วอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวนี้ตัวอะไร
ตัวนี้
แต่เมื่อกี้กดตัวนี้ใช่ไหม มันก็เลยผิด